สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมนะคะ มาฟังมาดูรายการเที่ยวกินพักผ่อนกับช่องของเหมียวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับทุกท่านที่แวะเข้ามาชมช่องของผู้สาวขาเลาะสวีเดนเนาะจ้าเหมียวขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลีที่ แวะเข้ามาชมเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ กะปีนี้ก็หวังว่า เหมียวสิพยายามเฮ็ดให้คลิปการเที่ยวหรือว่าการกินการ ความเป็นอยู่ที่สวีเดนนะคะ คิดว่า จะพยายามเฮ็ดคลิปให้ได้หลายที่สุดล่ะค่ะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ แชร์ความสวยงามเนาะค่ะเนาะ เหมียวขอบคุณหลายๆค่ะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะคะเนาะ ในภาวะยุคที่โควิด ระบาดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้สาวขาเลาะเองก็คิดฮอดบ้านคือกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องพยายามอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดค่ะ คิดฮอดครอบครัวทางเมืองไทย แต่ว่าก็ได้ช่อง YouTube นี่แหละค่ะเนาะ พอเป็นเพื่อนแก้เหงาค่ะ พอให้อ้ายให้หลานๆให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งว่าการอยู่อาศัยอยู่เมืองนอกนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดค่ะ ก็ได้แต่ว่าสักมื้อหนึ่งเนาะค่ะสิได้กลับไปเยี่ยม ครอบครัวที่เมืองไทยคือกันค่ะ โอเคเนาะค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามทุกตอน ทุกเส้นทางการท่องเที่ยว ทุกรายการเมนูอาหารเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย